สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยเป็นที่ดินที่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ด้านหลังก็คือวิวภูเขา สวยๆพาโนรามาแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่กว่านะครับ ในแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีบ้านน็อกดาวน์นะครับ ก็จะมีบ้านน็อกดาวน์ อยู่ในแปลงที่ดินอยู่สองหลังนะครับ ภายในแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมี บ่ออยู่หนึ่งบ่อนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ลำห้วย นะครับ ที่ดินตำบลอุดมทรัพย์นะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นที่ดินที่เป็นที่สูงนะครับด้านหน้าติดถนนด้านหลังคือวิวภูเขาชัดมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับจะเป็น สองหลังหลังที่เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับแล้วก็อีกหลังหนึ่งจะเป็นโครงสร้างที่ พร้อมด้วยที่จอดรถนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับแล้วก็ ติด อีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะติดลำรางนะครับถ้ากับที่ดินแปลงเนี่ยก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยจะสูงระดับเดียวกับถนนเลยนะครับที่ตำบลวังน้ำเขียวเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ดินที่สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่แล้วนะครับ น่าจะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับภายในแปลงที่ดินก็จะมีสวน กล้วยนะครับก็มีผลไม้เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับก็จะมีมะม่วงนะครับ สนใจนะครับที่ดิน วังน้ำเขียวนะครับ ตำบลอุดมทรัพย์ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นัดดูที่ดินนะครับหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม K Interest ครับสวัสดีครับ